สวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง อ่ามื้อนี้ยายเพชรก็อยู่หน้างานเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอยู่หน้างาน
งาน รออยู่เลยล่ะ
ตอนนี้ช่วงนี้ก็นั่งนั่งรอ
นี่เขามุ่ง ได้น็อตเออดูละเงิน
อ่าเวลาเปิดเครื่องเสียงเนาะ
ใช่ไหม
<laughs> เขาเจ้าจ้างมาสามมื้อเนาะ ช่วงนี้เจ้าภาพยังบ่ทันฟื้น ท่าเจ้าภาพซะก่อนพี่น้อง ก็เลยนั่งรอเนาะนั่งท่าในรถนี่ล่ะ เมื่อคืนนี้เมื่อคืนก็นอนอยู่นี่พี่น้องนอนอยู่หน้ารถ
ใส่อะไรด้วย
เอาหมอนมานำ
ไม่ออก
นอนอยู่หน้ารถเมื่อคืน ใครแต่ว่าอากาศดีบ่ฮ้อน บ่ฮ้อนบ่หนาวพอดีนอน ก็สิท่าเปิดให้เพิ่นฮอดหกโมงแลงพี่น้อง
เลย
เอามื้อแลงเพิ่นก็สิมีหมอลำเนาะ หมอลำจ้างมาแพงเด้พี่น้อง เกือบแสน อันคุณแม่ทองแปงเนาะใครอยากเบิ่งก็มาเบิ่งเด้อมื้อแลงเด้อ หมอลำเลาจ้างมาแพงมื้อแลง ยายเพชรก็มานั่งท่าเนาะนั่งท่า นั่งท่าเวลา เพิ่นสิใช้เครื่องเสียงยามใดก็เปิดให้เพิ่น คือสแตนบายท่าเพิ่นเนาะบ่ได้เมือแต่คืนพี่น้อง นั่งนั่งท่าเจ้าภาพ มีหมากยม คุณป้าเอามาให้ กินหมากยมนำกัน
เออก็ว่า
หมากยมสุกๆ ป้ารัชนีเอามาให้ อุ้ยนะรถโดนไหลจนผักยมสุก
มันแล้วคือเรา มีหมดว่า ก็ลำบากเลย เดี๋ยวลงเลย
กินสมทาพี่น้อง <laughs> ป่าปากทางมันเอามาให้ มันสุกๆก็มี มันสูละ <laughs>
เอาไปฟังมันพลังไว้
ส้ม ต้มผม
ไม่ได้ยังดอก
กินมาได้มันสุก เดี๋ยวไว้ก่อน ไปหากินข้าวก่อนพี่น้อง กินผสมก่อนข้าวเดี๋ยวเก็บท้อง กินข้าวกันเด้อ ข้าวเด้อค่ะเด้อ กินข้าวนอกบ้านมื้อนี้ <laughs> กินข้าวนอกบ้าน กินกับปีกหมู มอนปันฝืนบ่ แบงผู้ใดบ่ไม่พิมพ์ลงหั่นของเจ้าบ่ของบักนัด
เท่าใดแปลงใหม่น่ะ
อืม
ข้อย
ฟังมาแปลงเก่าแล้วเปิดใส่
ฮะ
แล้ว YouTube มึงใช่ไหมของมึงของบักนัดกูพิมพ์ลงหั่นเฮ้ยนี่หนาเลย
ผู้ข้อยบ่ทันได้แกะอยู่
เนี่ยแสดงของบักนัด
เครื่องปั่นไฟเพิ่นเขาเจ้าว่าเขาเจ้าจ้างสองหมื่น
หมื่นสาม
อิหยัง
เครื่องปั่นไฟนั่นหมื่นสามกลางปั่นของข้าวของมื้อคืนกับปั่นมื้อแลง
บ่อันนั้น
ก็เลย
ที่ยังเขาเจ้าว่าจ้างสองหมื่น
หมื่นสามแม่ถามมันเด้อ
สาม
ถามไผ
ทางเจ้าของเครื่องฮะ
ว่าไงวะ
บ่นี่เขาเจ้าเด้อไทบ้านนี่
แต่ว่ามีนายหน้า เธอนั้นได้หมื่นสาม
ก็นั่นแหละ แสดงว่าอันนั้นเอา
ใครล่ะอาจารย์เก่ง
เขาเจ้าว่าจ้างสองหมื่น
เธอได้มาหมื่นสาม ไม่ใช่หนาเจ็ดพัน <laughs> แล้วปกติ สองมูลนี่เรื่องปั่นนี่ต้องเป็นเหมือนนี้นะเธอก็เลยบ่ปั่น จริงๆเรา ว่าสองเงินนั่น แล้วทั้งมื้อนี้ทั้งมื้ออื่นนะ ก็เลยฉาบปั่นจะมื้อแรงหมอลำ คนละราคากัน
เสียงเขาจะเก๋
ร้อยห้าสิบ กราบเราเยอะ
ร้อยห้าสิบ
อืม
แต่ว่าเขาปั่นแพง
รับ รับมาแท้ๆนั้นหมื่นห้า ก็คือ เป็นผู้รับงานสองพันก็
หกเสียนกว่าวันนี้ ไปแพง ก่อนไหลสดก็สื่อยังไงให้หกเสียนกันนะครับ ก่อนไหลสด กล่องอะไรนะกล่องเป็นเสียนเลย เราก็ถ่ายอยู่ไกลๆก็ซูมไว้ <laughs> อยู่ไกลเลย
กล่องบ่แพงหรอกแพงนำเลน
ไม่ได้ว่าว่าเสียนหนึ่งกล่องมาสั่นเถอะ ตัวหนึ่งมาสั่น
เลนมันก็แพงแท้
เออ เรื่องเรียนนะคืออย่างนั้นแพง
ก็เอาลง
แต่
YouTube เลย
เราจะมีเงินเดือน
มีแล้วผู้ติดตามก็
สี่เสียนอะไร เดี๋ยวเรียนละเสียนวะ เรียน
มันก็คลิปเฮาคือกันนะ มันคนเบิ่งหลายปานใด
ว่าดังนั้นคนเบิ้งเสมอแล้วกูรุดนี่แล้ว
แล้วก็มีอันนั้นลงเรื่อย
แม่งได้ สี่ร้อยสามสิบชั่วโมง <laughs> ยายพวงลอยเฮ็ดว่าหั้นเราได้พันกว่าชั่วโมง
มื้อแลงเราเมือบ่นี่
เมื่อ มาแต่ตีสี่ ตีสี่ลุกที่หาเนี่ยออกจากเรือน ก็เฉินจะเสาหกโมงเช้า
เขาเจ้าเฮ็ดหยังอีกมื้อแลง
ตัดไว้ลูกนิมิตเนี่ย ยกยอดโซฟา
นิมิตเนาะ
มื้ออื่นแล้วเป็นมื้อพิธีแล้วจ้ะ
ว่าไม่กูคือไม่เอาไม่ไม่ยังกองเอเล่ <laughs> ในนั้นจะหลง